วัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อน พี่ลิจ้า
วันนี้เป็นวันเกิดของใครคะ
เกิดนะ
วันเกิดของพี่ณิชา มีของขวัญด้วยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะทุกคน
มันแกะเล
แกะกันเลย
ย
ลงคลิปย้อนหลังวันเกิดพี่ณิชากันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ณิชาอายุ 5 ขวบแล้วนะ
แกะแม่
ขอบคุณของขวัญสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ
ข้างในจะเป็นอะไรนะ อันนี้จะเป็นอะไรพี่ณิชา
เครื่องแต่งหน้า
มองกล้องด้วยค่ะเป็นอะไรนะ
เครื่องแต่งหน้า
อันนี้เนาะเป็นอะไร
โมเลของอ่ะ
อันนี้ของใครของนภัสเหรอ
ของอาพาร์
ว้าว
ว้าวโมเลของอ่ะ
ลาบู ลาบูลาบูลาบู ลา เย่ ของพี่ณิชาต่อไปของพี่ณิชา
แกะไม่ได้แกะ แต่แกะได้ชิ้น กล่องสุ่ม
ของนภัส
มันเป็นตัวสีเขต
ว้าวเดี๋ยวมาลุ้นกันว่านภัสจะได้อะไรนะ อ้าวยังมีอีกว้า
ว้าว โอ้ย
วแฮดแดนแดแด เย
เป็นของฉัน
้
ของมาของครับ
เอามือออกนะ
ถ้าเดี๋ยวพี่แกะให้
เดี๋ยวอันนี้ของพี่ณิชาคือ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางนะคะทุกคน
จะไปแกะของน้อง
ต่อไปแกะของนภัสนะพี่ณิชาแกะ
นี่เป็นตัว
จะได้สีอะไรนะ เดี๋ยว เพื่อนๆอันนี้คือสีนะ สีไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนอาชีพเลย
นี่
อ๋อดูการ์ดได้สีตัวอะไรอ่ะ
มีแพนด้า
มีแพนด้านะ อ่ะให้น้องแกะให้น้องแกะ
นี่
ไม่ใช่อ่ะนภัสฉีกนภัสหยิบขึ้นมา แฮดแดน
เหนียวเหนียว
ลา บูลาบู แดนอาโชว์หน่อยนี่นภัสได้อันนี้นะทุกคนมันคืออะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรครับ
แพนด้า
แพนด้าอ่ะขอบคุณก่อน ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะอ่ะขอบคุณก่อนพี่ชาคะ พี่ชา ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณ
คุณ ขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ
ยกมือด้วย เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะแกะยังไงเนาะแม่ก็ไม่เคยเล่น ว้าวโอ้โหมีหลายชั้นมากเลย นี่ โอเค นะอวยพรวันเกิดน้องณิชาหน่อยว่ายังไงขอให้
ขอให้ณิชามีแต่ความสุข
ดังๆกล้องไม่ได้ยิน หนูพูดมองกล้องขอให้
ขอให้ณิชามีแต่ความสุข
อาสีอะไร อาสีอะไร
นู่นเขาเอาสีอะไร
เลยอ่ะอย่าพูด
ต้นไอ้ใหญ่เลย
ไอด้าสีอะไร อ่ะสีอะไร
โอ้เดี๋ยวเห็นบอลลอน
ไอด้าสีอะไรเดี๋ยวให้ไอด้าเลือกก่อน จับจับไอด้าสีอะไร
เดี๋ยวเราค่อยเอานั่งลงเดี๋ยวแม่เมย์ไม่ให้นะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาการเอาสีอะไร เอาการเอาสีอะไร สีนี้ อุ้ยอันนี้ไม่ไปด้วยพี่ฟ้าสีอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่นิสัยเสีย
สีอะไร ฮะ องศา แกเดี๋ยวจะให้เป่า ตบมือด้วยตบมือด้วย ดูนภัส ไอ้ด้าตบมือหน่อย
โอโซ่ตบมือโอโซ่ตบมือนะ
เพลง พี่ณิชาเป่าพี่ณิชาเป่าค่ะ พี่ณิชาเป่าเทียน
เป่าเทียนเป่าเทียนไม่ได้ไปถึงเป่านะ
เป่าให้หมด ตบมือตบมือ
ตอนนี้ก็ถึงเวลากินเค้กแล้วนะคะ พี่ๆน้องๆกำลังกินลูกชิ้น แล้วแม่ก็แจกขนมด้วยค่ะ เป็นวันเกิดปีแรก ที่พี่ชีชาจัดที่บ้าน และเพื่อนๆก็มากันเยอะเลยค่ะ พี่ณิชา มีความสุข และก็สนุกมากๆเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามให้พี่ณิชาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย